สวัสดีนักเรียนป สี่ นะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการนะคะ ถ้านักเรียนดูคลิปนี้ครูโมเชื่อว่านักเรียนน่าจะทำแบบฝึกหัดในหน้าสิบหน้าสิบเอ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เก่งมากค่ะ โอเคนะคะ ทีนี้ สืบเนื่องมาจากการที่เราแบ่งกลุ่มสิ่งมีชีวิตเป็นแล้วในคลิปก่อนนะคะ เราจะใช้เกณฑ์นะคะ ที่ครูโมใช้อะนะครูโมใช้เกณฑ์เรื่องการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ แล้วก็เรื่องของการกินอาหารนะคะ เป็นเกณฑ์ซึ่งจะแบ่งกลุ่มได้ทั้งหมดสามกลุ่ม คือกลุ่มของสัตว์ พืช แล้วก็กลุ่มที่ ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ ถูกต้องไหมคะ ทีนี้ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาเจาะลึกของความแตกต่างระหว่างพืชกับสัตว์ว่า เอ๊ะ เขาแตกต่างกันแค่นี้เหรอ พืช พืชกับสัตว์ต่างกันแค่การกินอาหารแล้วก็การเคลื่อนที่เหรอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกตรงนี้กัน นะคะ ซึ่งไม่ยาก ครูโมเชื่อว่าเด็กๆของครูโมทำได้อย่างแน่นอนอยู่แล้วนะคะ โอเค ทีนี้เรามาเล่นเกมก่อน เกมชื่อว่า What am I ฉันคืออะไร นะคะครูโมมีคำใบ้ค่ะหนึ่งนะคะ สิ่งมีชีวิตตัวนี้ลักษณะเด่นคือมีหู ตา จมูก ปาก ขา แล้วก็หาง มีเขาแหลมสองข้าง นะคะ แล้วก็ถูกนำมาใช้ลากเกวียนไถนา ลักษณะเด่นของเขานะ บางคนแอบอ๋อแล้ว ดูต่ออีกนิดหนึ่งนะคะ การเคลื่อนที่ของเขานะคะ เขาเคลื่อนที่เพื่อหาอาหารแล้วก็หลบหนีศัตรูได้ด้วยนะคะ การกินอาหารของเขาค่ะ เขากินหญ้าแล้วก็กินพืชต่างๆ หายใจ หายใจทางปอดโดยผ่านทางจมูกลงไปสู่ปอด เอ๊ะ สัตว์ตัวนี้คืออะไรเอ่ย นั่นก็คือ น้องควายนั่นเองนะคะ มีภาพมาแวบๆนิดนึง แวบไหม แวบ นี่ ควายนะคะ อ่ะ ตัวถัดไป What am I ลักษณะเด่นของสิ่งสิ่งนี้ เอ่อ เจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้ค่ะ มีตา จมูก ปาก ครีบ แล้วก็หาง มีขนาดใหญ่อยู่ในมหาสมุทร ดุร้ายมากด้วย นะคะ การเคลื่อนที่ของเขาค่ะ เขาเคลื่อนที่ได้นะคะ เพื่อหาอาหารแล้วก็หลบหนีได้ด้วย อาหารของสิ่งมีชีวิตตัวนี้ค่ะ เป็น สัตว์ต่างๆนะคะ ซึ่งเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้ไวต่อกลิ่นเลือด อืม นะคะ การหายใจหายใจทางปอดค่ะ แต่หายใจผ่านทางเหงือกที่อยู่ข้างๆ เจ้าตัวนี้คืออะไรนะ หูตาจมูกปากขนาดใหญ่อยู่ในมหาสมุทรก็คืออยู่ในน้ำใช่ไหมนะคะ อยู่ในทะเล ดุร้ายมากๆ กินสัตว์ไวต่อเลือด มีเหงือกด้วย เจ้าสิ่งนั้นก็คือฉลามนะคะ ฉลามนั่นเอง ถัดมาค่ะ เจ้าตัวนี้มีลักษณะเด่นคือ มีราก เริ่มมาแปลกแล้ว ราก ลำต้น ดอกใบ มีหนามแหลม มีสีเขียวและอยู่ในทะเลทรายนะคะ การเคลื่อนที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ อาหารค่ะ กินแร่ธาตุในดินน้ำแสงแดดและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ การหายใจด้วยการสังเคราะห์แสง มีรากลำต้นดอกใบ อันเนี้ยมันเป็นลักษณะของพืชใช่ไหมคะ เอ๊ะแต่พืชไหนที่มีหนามแหลมและอยู่ในทะเลทราย นั่นก็คือกระบองเพชรนั่นเอง เขาแวบหายไปแล้ว <laughs> นะคะ อ่ะ ถัดมาค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว มีราก ลำต้น ก้าน ดอกใบ อยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำ ใบเป็นวงกลมหรือรีนะคะ ดอกมีหลายสีมักนำไปถวายพระ ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ อาหารก็จะเป็นแร่ธาตุในดินน้ำแสงแดดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ การหายใจคือการสังเคราะห์แสง นั่นก็คือ ดอกบัวนะคะ โอเค ทีนี้คำถามคือเมื่อกี้เราเล่นกันไปแล้วนะคะ ง่ายๆในการที่ครูโมบอกลักษณะของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ แล้วให้เด็กๆลองทาย บางคนทายถูก บางคนทายไม่ถูก ไม่เป็นไร ทีนี้เรามาดูจุดร่วมกันค่ะ ว่า เอ๊ะ เจ้าสี่ตัว เอ่อ สี่ตัวอย่างที่ครูโมยกมาเนี่ย ครูโมต้องการจะสื่ออะไรนะคะ ถ้าใครสังเกตหนูจะพบว่านะคะ จากคุณสมบัติทั้งสี่อย่างก่อนหน้านี้ ทั้งลักษณะเด่นการเคลื่อนที่การหาอาหารการหายใจเนี่ยนะคะ กลุ่มของพืชเขาก็จะมีคุณสมบัติบางอย่างที่เหมือนกัน ถูกไหมคะ เช่นการหายใจกลุ่มของพืชสังเคราะห์แสงได้เหมือนกันเลยนะคะ อาหารเขาก็กินประเภทเดียวกัน ถูกไหมคะ การเคลื่อนที่พืชเคลื่อนที่ไม่ได้ สัตว์เคลื่อนที่ได้ก็เหมือนกันทั้งช้างทั้งควาย ถูกไหมนะคะ แสดงว่ามันต้องมีเกณฑ์หรือกลุ่มแบ่งที่จะแบ่งสัตว์กับพืชออกจากกันอย่างชัดเจนได้นั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูงวดอย่างแรกก่อน ลักษณะเด่นนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าควายค่ะ ไม่ได้ว่า <laughs> ควายค่ะ เขาจะมีอะไรเหมือนกันบ้าง มีตาใช่ไหม ฉลามก็มีตา มีปากนะคะ ควายก็มีปาก มีจมูกนะ ฉลามก็มีจมูก แล้วก็อยู่ตรงครีบเขาด้วยนะคะ ทีนี้แล้วก็ด้วยความที่เขาอยู่ต่างสถานที่กันนะคะทำให้อวัยวะบางส่วนเขาไม่เหมือนกันแต่ให้ดูว่าควายใช้ขาในการเคลื่อนที่ฉลามใช้หางกับครีบในการเคลื่อนที่แสดงว่าก็มีอวัยวะสำหรับการเคลื่อนที่เหมือนกันถูกไหมคะเราจึงสรุปได้ว่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ค่ะจะต้องมีตาหูจมูกตาหูจมูกปากและอวัยวะใดๆที่ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะส่วนพืชสิ่งที่เหมือนกันคืออะไรคะเรามองไม่เห็นในรูปแต่เขาจะต้องมีรากอย่างแน่นอนนะคะรากลำต้นใบนะคะใบอยู่นี่ใบ บางคนบอกครูค่ะกระบองเพชรไม่มีใบจริงๆแล้วค่ะหนามของกระบองเพชรนั่นแหละค่ะคือใบของเขานะคะเขามีการเปลี่ยนใบให้เป็นหนามเพื่อเป็นการปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมซึ่งเราจะเรียนกันในป ห้า แต่ครูบอกไว้ก่อนนะคะว่าหนามของกระบองเพชรคือใบของเขานั่นเองแล้วก็มีดอกนะคะแสดงว่าพืชค่ะสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชอย่างไรเสียเขาก็จะต้องมีรากลำต้นใบอย่างแน่นอนนะคะจึงจะเรียกว่าเป็นพืชได้ส่วนดอกผลทำไมครูโมถึงวงเล็บไว้เพราะว่าพืชบางชนิดไม่มีดอกไม่มีผลนะคะบางชนิดก็มีแต่ผลไม่มีดอกแบบนี้แต่ที่แน่คือไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเขาจะมีรากลำต้นใบโอเคนะคะในเรื่องของลักษณะทางร่างกายภายลักษณะทางภายนอกค่ะก็จะเป็นแบบนี้ข้อแตกต่างระหว่างพืชกับสัตว์นะสัตว์มีหูตาจมูกปากพืชมีรากลำต้นใบนะคะอ้าวแล้วถ้าเป็นเกณฑ์แบบอื่นบ้างล่ะเกณฑ์การเคลื่อนที่นะคะง่ายมากชัดเจนมากเลยสัตว์จะเคลื่อนที่ได้นะคะฉลามเคลื่อนที่ในน้ำควายเคลื่อนที่บนบกหรือนกก็คือเคลื่อนที่บนฟ้ามีปีกนะคะพืชเคลื่อนที่ไม่ได้นะคะคือไม่มีแบบกระบองเพชรแบบโอ้ยขาดน้ำเหลือเกินอยากจะย้ายจากทะเลทรายไปอยู่ที่อื่นอย่างเงี้ยเขาเคลื่อนที่ไม่ได้ถูกไหมคะอ่าอันนี้ก็คือลักษณะของความแตกต่างระหว่างพืชกับสัตว์อย่างที่สองอย่างที่สามค่ะการกินอาหารนะคะสัตว์จะกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นพืชด้วยกันเองเอ่อพืชหรือสัตว์ด้วยกันเองเช่นควายกินหญ้าคือกินพืชพืชก็เป็นสิ่งมีชีวิตถูกไหมคะฉลามกินสัตว์อื่นเป็นอาหารสัตว์อื่นก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันเพราะฉะนั้นสัตว์ค่ะจะกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารส่วนพืชพืชไม่กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารเพราะพืชมีความสามารถในการสร้างอาหารได้ด้วยตัวเองโดยการกินแร่ธาตุในดินซึ่งไม่มีชีวิตน้ำก็ไม่มีชีวิตแสงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไม่มีชีวิตนะคะพืชกินสิ่งที่ไม่มีชีวิตเป็นอาหารส่วนสัตว์กินสิ่งมีชีวิตเป็นอาหารนะคะสุดท้ายค่ะการหายใจครูโมบอกว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดล้วนหายใจถูกต้องแต่วิธีการหายใจของสิ่งมีชีวิตแต่ละประเภทต่างกันนะคะสัตว์เนี่ยหายใจโดยใช้ปอดที่อยู่ข้างในนะคะโดยอาจจะผ่านทางจมูกลงปอดหรือผ่านทางครีบถ้าปลาเนี่ยจะเป็นทางครีบ ขอโทษทางเหงือกนะคะทางเหงือกที่อยู่ข้างๆคอเขาเนี่ยลงสู่ปอด ใดๆก็ตามคือสัตว์เนี่ยจะหายใจด้วยปอด ส่วนพืชค่ะมีการหายใจด้วยการสังเคราะห์แสงนะคะเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์ นะคะคอยทำหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงคลอโรฟิลล์ตรงเนี้ยนะคะเขาจะมีสีเขียวทำให้พืชมีทำให้พืชส่วนใหญ่มีลักษณะคือเป็นสีเขียวนั่นเอง อ่ะทีนี้ครูโมเชื่อว่าเด็กๆนะคะน่าจะ พอจะเข้าใจแล้วก็มีวิธีการแยกความแตกต่างระหว่างพืชกับสัตว์ได้แล้วเรียบร้อยนะคะทีนี้ การบ้านของคาบที่สอง นะคะการบ้านของคาบที่สองค่ะง่ายๆให้ฝากนักเรียนนะคะเปิดใบงานใบงานที่ครูให้นะเป็นใบงานนะคะไม่ใช่แบบฝึกหัดนะใบงานนะคะเรื่องพืชและสัตว์เขาจะมีแค่ให้ติ๊กติ๊กลักษณะของพืชและสัตว์แค่นี้เองง่ายๆ นะคะ โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ไปทำให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งนะคะถ้าระบายสีสวยงามได้มันก็จะดีมากเลย โอเคเพราะฉะนั้นสรุปการบ้านค่ะคลิปที่หนึ่งครูฝากไว้คือหน้าสิบ สิบเอ็ดนะคะส่วนคลิปที่สองฝากทำใบงานเรื่องพืชและสัตว์ จากนั้นถ่ายรูปส่งแล้วเดี๋ยวจะเช็คชื่อวันอาทิตย์โอเคนะคะไปทำงานได้